นี่นะครับไม้ของไม้ของ
ค่ะ
Niche Cue นะครับ
ร้อย ใช่คือคือจริงๆอ่ะปกติมันถูกมากใช่ไหมคะลูกค้าแต่ว่ารุ่นนี้มันเริ่มผลิตไปแล้ว จริงๆเฮียแกกะเอามาโชว์ช็อคทอมหกร้อยห้าสิบ
นี่ครับ อุปกรณ์อ c เซสซอรี่นะครับ
ก็เห็นลูกค้าบ่นว่าถ้าถ้าซื้อเป็นด้านบนก็จะซื้อเป็นช็อคทอมค่ะ
ไม้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม้สวยงามมากเลยนะครับ
บอกป้า ได้ค่ะลูกค้า เอ่อ
นะครับรอบชิงบ่ายสองโมงครึ่งครับ
ตอนนี้รอบรองแข่ง ยังแข่งอยู่ค่ะลูกค้า
มีป่ะมีแข่งป่ะตอนนี้มีแข่ง
น่าจะยังแข่งอยู่ เข้าออกได้ตลอดค่ะลูกค้า
อืม ดูนะครับ
สอบถาม ได้นะคะ
Niche Cue นะครับ Niche Niche รุ่น Arrow ครับ ไม้สีดำดูสอนนะครับ สอน ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะลูกค้า
สอนนี่สวยมากเลยนะครับ
เป็นรุ่น Aero ค่ะลูกค้า
นี่นะครับ
จะเน้นสอนไม้จะแกร่งกว่ารุ่น standard ค่ะ
อืม ก็คืออันนี้เป็นไม้สีดำ
ค่ะเป็นด้ามดำค่ะ
ดำแท้ไม่ได้ทำสีเลยนะครับของแท้เลยนะครับ
ไม่ค่ะลูกค้าก็จะมีเป็นรุ่น Aero ธรรมดากับเป็นรุ่น Aero Limited ค่ะลูกค้า
จำปาเล็บนะครับอย่างนี้ อันนี้เท่าไหร่นะครับ
อ่า Aero ธรรมดาจะราคาอยู่ที่
แอโร่
หกพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วน Aero Limited แปดพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า
อ๋อ
ถัดจากตัว Aero ก็จะเป็นอ่ารุ่น Ultimate ค่ะลูกค้า
ก็ราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะลูกค้า
หมายถึงหมดนี่ป่ะครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
ต่างกัน ไม่ค่ะลูกค้าจะต่างกัน
แต่ละอันไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะจะต่างกันที่เนื้อไม้ที่จำปาด้วยค่ะลูกค้า
จำปาเยอะก็จะแพงกว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้สิบสองจำปาใช่ไหมครับนี่แพง
ใช่ค่ะลูกค้าตัวนี้สิบสองจำปาค่ะ ตัวนี้ห้าจำปาค่ะ
อืม
ถ้าแปดจำปาที่นี่ก็มีเป็นแปดจำปาเทียมด้วย คือมันจะคล้ายๆสิบสองจำปาค่ะ แต่จริงๆเป็นแปดจำปา ค่ะ
อืม ครับ สุดยอดมากเลยนะครับ นี่มีลดเปอร์เซ็นต์จากละกว่าละที่ร้านมา
อันนี้เรามาจัดที่ราคาพิเศษอยู่แล้วค่ะลูกค้าแล้วก็ใช่ค่ะ
ราคาพิเศษนะ
แล้วก็บางตัวก็จะมีของแถมให้ด้วยค่ะลูกค้า
ครับ อ๋อนี่ไม้นี่เมเปิลป่ะครับ
ใช่ค่ะลูกค้าเม
มันมีลายนิดหน่อยเนาะ
เอ่อเมเปิลจะไม่มีเลยค่ะลูกค้า
ตัวนั้นน่ะเมเปิลป่ะ
ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้
ได้ ก็ยังไงก็ ลองดูตาม
แล้วก็ Presentation วันนี้จะเป็นรุ่นเอ่อ Gravity ล้มลุกกับรุ่นพี่ F ค่ะ เอฟ วัน
ที่มีลายเซ็นนี่ลายเซ็นใครอ่ะ
ใช่ค่ะ ลายเซ็นตัวนี้คือลายเซ็นพี่ F ค่ะ
อ้าวโชว์หน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นลายเซ็นของพี่ F
F
นครนายกนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้คือพี่ F จะเป็นคนคัดเลือกไม้เองค่ะ เป็น
อืมดูตาครับตาสีแดงนะครับป้ายแดงนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับยังไงก็ลองสอบถามไปทาง Niche Q ดูได้นะครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้เอ่อ
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะ
โรงงานเราเปิดสาขาที่กรุงเทพค่ะ อยู่ที่ร่มเกล้าซอยห้านะคะ
เป็นโรงงานโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
สาขาแรกอยู่ที่จันทบุรีค่ะ สามารถเข้าไปติดต่อได้แล้วก็
เอาลืมไปไม่
ค่ะ ถ้าซื้อไม้กับทาง Niche นะคะ สามารถปรับแก้ได้หนึ่งครั้งไม่เสียค่าบริการด้วยค่ะ
อ๋อดีมากเลยครับ ก็ลองดูนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมมาสัมภาษณ์ สอบแบบนี้ได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ได้เลยอ๋อพี่นี่พี่เขาทรายนะครับโอ้โหพี่เขาทรายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เขาไม่ทราบพี่ไม่ทราบพี่เขาทรายตอนนี้ใช้ไม้รุ่นอะไรอยู่ครับ
ผม เอ๊ะใช้อะไรผมก็จำไม่ได้
โอมีนโอมีนหรือนิชคิวโอมีนเหรอครับอ๋อ
โอมินโอมิน
สุดยอดมากเลยครับ
แต่ทีนี้ก็ผมมาจะมาเปลี่ยนนี่ละเปลี่ยนของอันนี้แล้วใช่ไหม
นิชคิว
เป็นอันนี้ชิวอ่ะ
ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นนิชแล้วเหรอครับ
ใช่ครับผม
ก็พี่เขาทรายบอกนะครับว่าจะมาลองใช้ไม้นิชคิวดูนะครับ
อืม ใช่มาจิมัตก็เคยใช้มาก่อน
อืมนะครับ ดูครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็
เปล่าค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป็นรุ่นไหนคะ Gravity มีสองตัวค่ะ มี วันนี้จะเป็น
ตอนนี้พี่เขาทรายก็มาดูไม้นิชนะครับ
เป็นตัวนี้ค่ะ
อืม นี่ครับ พี่เขาทราย
ทั้งตัว
ต้องกล่าววิธี
นี่นะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Gravity ค่ะ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งค่ะสักครู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ Gravity จะมีแค่สองตัว
อืม
ใช่ค่ะ
เนี่ยพี่เขาทรายกำลังเลือกไม้นิชอยู่นะครับ สนพี่ก็สนใจรุ่นกาวิตี้อยู่นะครับ
เป็นตัวตัวนี้นะคะ
อ๋อนี่คือเอาไปแทงชิงดำเลยเหรอครับพี่เขาทราย
ใช่ครับผมวันนี้ผมจะสู้กับปิยพงศ์ผิวอ่อน
โอ้สุดยอดมากเลยครับ สู้กับปิยพงศ์นะครับผมก็คิดว่าดูนะครับระหว่างไม้นิชกับไม้พี่ปิยพงศ์นะครับ ไปชิงเลยเหรอครับเนี่ย ไปแล้วครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันนะครับว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ